This time I ain't gonna run away.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ซี ซี สองศูนย์สองหนึ่งนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาทำการทำอะไรวะ <laughs> เตรียมสคริปต์มาอย่างดีทำอะไรวะ เออทำอะไรอ่ะเอออ๋อทำผมก็เลยเออโอ้โอ้อะไรวะ เออวันนี้สวัสดีคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ช่อง ซี ซี หนึ่ง วันนี้ผมก็จะมาทำการ ฟาร์มไปเรื่อยๆผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็สามารถสร้าง เห็นนี่ได้ไหมนี่เป็นโรงสัตว์ขนาดเล็กครับผม ซึ่งก็จะมีสัตว์เพิ่มเรื่อยๆผมเดี๋ยวค่อยมาบริหารนะ นี่ประมาณนี้ผมซึ่ง มันเนียนเหรอวะ <laughs> ก็ลองเทียบกับไอ อี พี สาม อี พี สามดิ มันเนียนไหม <laughs> อันนี้คุณก็ไม่ต้องสงสัยนะครับที่มันมีไอ้ตรงขวามุมทำไมมันขึ้นแบบนี้ก็เออไม่ต้องสงสัยนะขวา ขวามุมข้างบนน่ะนั่นแหละ ไม่ต้องสงสัยนะครับผมว่ามันคืออะไรนะปล่อยไปเถอะ <laughs> หยอกอันนี้คือผมเล่นใหม่หมดเลยนะผมก็คือ มาสร้างใหม่หมดเลยแต่ก็เนียนนะดูดิ เนียนกิ๊บแค่เปลี่ยนดินนิดนึงเปลี่ยนหน้าดินอะไรอย่างไรอย่าง ผมกะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนดินอยู่ ปรับตรงนี้นิดนึงเพราะว่าตอนนี้คือมาเอาง่ายผมจะอธิบายคร่าวๆก่อน ในแบบนี้มันจะมีอันนี้หนังสือบอกใช่ไหมสมุดมันบอกใช่ไหม เนี่ยมันจะมีบอกไบโอมด้วยตอนนี้คือผมอยู่ cave นะครับผม ซึ่งถ้านับจาก อี พี ที่แล้วผมอยู่ forest ที่นี่ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้แต่ผมขุดมาจึง ตรงเจอ cave แล้ว เพราะมันต้องการฟาร์มของนะให้มันได้ทรัพยากรพอพอ ไม่จริงนะเริ่มกันเลยผมเริ่มจากการเอ่อย้ายของก่อนผมย้ายของนะ ไป ดู ซึ่งหลักการการขนย้ายของผมต้องย้ายข้างบนก่อนเพราะว่ามันมีของหายเลยไป <laughs> พูดอย่างแย่เลย <laughs> มีของหายเลย เมื่อกี้เสียงน้ำเลยไม่อยู่ โอเคก่อนก่อนเลยนะ ก็เคลียร์ของก่อนเพราะว่าไม่เดี๋ยวมันไม่ไม่ใช่ โลกอยู่กันโลกอยู่กันแต่ว่ามัน เคแล้วก็เดี๋ยวเออมันของทางนี่หว่าเขาวางตรงนี้เหรอของทางเออช่างเถอะวางของทางไว้เถอะ ไม่สนอะไรละ แถมตอนเกิดแล้วมันไม่เชิงเดี๋ยวไก่จะค่ะ ย้ายของแล้วก็ปลูกต้นไม้นี้แหละเพราะว่าเป็นฟาร์มของไว้ การทำอะไรหลายๆอย่าง เอ้ยเดี๋ยวลงไอ้ add-on ไอ้ ตัดต้นไม้ทีเดียวไหมแต่ไม่ไม่ไม่อยากลงแล้วกัน ง่ายขี้เกียจ แล้วก็ไม่ใช่ขี้เกียจขนาดนั้นเพราะว่า ลงไปก็อะไรไม่อยู่ดี ของเยอะมาก เดี๋ยวผมต้องไปไว้ช่องเก็บของ เก็บ เอ้ยใช่ โอเค ไม่ได้สวยงามมาก <laughs> อ่ะฟาร์มต่อผมผมจะฟาร์มถึงรับ สี่ร้อยสามสิบแล้วก็พอนะครับแล้วก็ ทำการจบทำทำการ ทำการจบ อี พี นี้เป็นที่เรียบร้อยหยอกหยอกหยอก จะทำฟาร์มต่อแหละเดี๋ยวจะ ขุดตรงนี้นิดนึงครับผมให้ให้มันแม่นี้ อ่ามัน ผมกลัวโดน creeper ดิก็เลยอันนั้น เพื่อลดความเสี่ยงไปก่อนเดี๋ยวเราไปวาง วัดพื้นตรงนั้นดีกว่า ว่าแต่อาหารหายไปไหนวะ <laughs> ตอนแรกผมมีขนมปังนะอาหารหายไปแล้วเนี่ยเออปล่อยเถอะขี้เกียจ สักสี่ร้อยสามสิบก็พอสี่ร้อยห้าสิบไปตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวสี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสามสิบเถอะมันลำบาก โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปจัดแจงของแล้วก็วางแผนนะครับ อี พี ห้า อี พี ห้าผมกะว่าผมไม่ต้องวางแผนแล้วมั้งมันไม่มีปัญหาหรอก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเงี้ยปรับ เงี้ยปรับแล้วโอ้โหเกือบแล้ว เดี๋ยวเรื่องละ ปรับปรับไปของไม่ตกเออมึงมาเกิดตรงนี้นี่หว่า เสียมันลิงแบบเหมือนกัน <laughs> เสียลิงแบบเหมือนกันนะเนี่ย ผมเป็นรั้วก็เลยตกอ๋อ พูดดีกว่า <laughs> พูดดีกว่า เดี๋ยวไปครับไปแอคหินมานิดนึงก็ ขอแถมสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันนะเพราะว่ามัน น่าจะได้ แล้วก็อ๋อนี่ไง ให้โขดหินสักหนึ่งอันพอแล้วก็ ขวานสักหนึ่งอัน ขวานแล้วเก็บไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวขุดหินเรามันจำเป็นมาก ขวานเก็บไว้ในกล่องอ่ะ มันจะดีสุด รอมันให้มันหมดก่อน รอมันแตกก่อนหน่อย โอเคจัดแจงของ นิดนึงครับผมแล้วก็เอาดินไว้ตรงนี้อุ้ยดินเยอะเนี่ย มันได้เล่นๆนั่น ขวานเก็บไว้แล้วก็พวก ไม้ อะไรพวกนี้เก็บไว้ เก็บให้หมดเก็บให้หมดเรียบร้อยขึ้นเชื่อเขาแล้ว สี่ร้อยห้าสิบ ต่อ ยินดี เดี๋ยวเก็บของไว้สำหรับการ อี พี หน้าแล้วกันครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาทำเป็น ฟาร์ม ไม่ใช่ไม่เชิงฟาร์มนะ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวจะทำเป็น เอาง่ายผมจะ อี พี หน้าจะมีการตกแต่งตรงที่ขุดนิดนึง ให้ผมให้มัน เขียวๆ เขียวจีนิดนึงครับผม เดี๋ยวเราที่ขุดฟอร์จูนก่อนค่อยนะ คิดว่านานหน่อยเพราะที่ขุดฟอร์จูน กล่องไว้ตรงในนี้กันมันจะ คัดแยกนิดนึงครับผมคัดแยกคัดแยก แยก แยกของเลี้ยน เอามันเอามากัน มันจะได้ใช้อยู่ ไม้ไม้โอ้โอ้ค้างอีกแล้วโอ้โหเวอร์ชันใหม่ สุดยอด ไม้สักนี้แล้วกัน โอ้ยอย่าค้างนะอย่าค้างนะ โอเค ครับนี้เลยไม่ต้องไปกด ก็ โอเค ผมไม่เปลืองถ่านนะเพราะว่า เปลืองไปก็เท่านั้นมันไม่มีหา พวกผมมีอันนี้อยู่ไงมันเลยไม่ห่วงกันมาก โอเค ก็เดี๋ยว อี พี หน้าจะผมจะมาทำการพูดแผนก่อนเดี๋ยวเบื่อลืม อี พี หน้าเดี๋ยวจะทำการ ตรงนี้ตรงจุดฟาร์มฟาร์มของนี้ผมจะเก็บไว้แล้วกัน เป็นอาหาร อืมเอาง่ายเป็นไอ้จุดเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะผมจะเป็นกรงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตรงพื้นที่ตรงนี้นะอนาคตก็จะมาปรับแต่งนิดนึง อาจจะไม่ได้ใช่กรงเลี้ยงสัตว์แบบนี้นะในอนาคตผมคิดคำนวณมาละมันมีหญ้าเขียวอยู่ ตั้งเยอะแล้วก็ แถมไอ้ตอนนี้ก็คือ ตรงนี้หญ้ามันเขียวมากเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมกะจะปรับแต่งนิดนึง โอเค เนี่ยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้สำหรับเออก็ขอจบเออไม่ไม่ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เย้